คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกม Super Golf Drive นะคะ ก่อนอื่นเลย มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นรูปถ้วยรางวัลสีทองเลย ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปลูกกอล์ฟสีทองนะคะ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้ เป็นรูปผู้หญิงนะ ตีกอล์ฟแล้วก็ตามด้วยรถกอล์ฟถุงกอล์ฟถุงมือหมวกลูกกอล์ฟตามด้วยสัญลักษณ์ เอ เค คิว เจ สิบ ตามลำดับเลยนะคะ scatter ลงสี่ตัวเข้า free game เกมนี้ซื้อ future ได้ เออ จ่ายในลักษณะของสามแถวแรกเนาะ โอเค มาลองดูกันเลย วันนี้พกทุนมาสู้กับเกมกอล์ฟประมาณเกือบ สองหมื่น เนาะ เออป่ะ ไปลองลุยกันเลยนะขอเริ่มปั่นที่ bet หกสิบแล้วกัน สามสิบ หมุนนะคะ ลุย มาลองปั่นไล่ bet กันก่อนนะไม่รู้ว่าจะปั่นเข้า free game ได้ไหม เออ เกมนี้มีข้างนอกเป็นอันนี้นะทุกคน มันจะเป็นถ้าจ่ายแบบว่า เนี่ย จ่ายในกรอบอ่ะ มันจะมีกรอบสีแดงๆสีชมพูนะทุกคน ถ้าจ่ายในกรอบปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นรูปผู้หญิง ถ้ามีสามตัวขึ้นไปอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะ สวยมาก โอเค คูณสี่ไปดอกนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เออ มา โอเค ได้มาหกร้อยสามนะรางวัลรวมเนาะ โอเคปะ ถ้ามาแค่สองตัวก็คือมันจะไม่เปลี่ยนนะแบบเนี้ยทุกคน ต้องสามตัวขึ้นไปถึงจะเปลี่ยน ลุย โอเค สวยค่ะ ลูกกอล์ฟเคได้ โอ้โห นี่สวยมาก สามแถวหน้าเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ขอตัวแพงๆเนาะ ชึบ โอ้โห เค หูเสียดายแถวที่สี่ขาดเคไป ถ้ามีนะจ่ายยันแถวหลังเลย สามร้อยเก้าสิบหก อุ้ย scatter มาสามตัวแล้วขาดแค่ตัวเดียวเอง ขออีกตัวหนึ่งได้แล้วป่ะ อุ้ยสวยค่ะ สิบจ่ายเต็มจอ อันนี้ต้องลุ้นให้มันเหมือนแถวหน้านะคะ ลูกกอล์ฟ เอ เค เนาะ อุ้ย A สวย โอ้โห คูณสี่ไปบึบ อืม แตกนอก โอเค สวยมาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ค่ะ bet หกสิบมาดีมากนะทุกคนนะ เหลืออีกสิบเอ็ดหมุนสุดท้าย ถุงกอล์ฟสวย โอ้โห แต่ไม่เปลี่ยนนะ มาแค่สองตัว ชึบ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 หกหมุนสุดท้ายค่ะ เออ ตัวที่แพงที่สุดแนทเคยได้อยู่รอบนึงนะทุกคนนะ เออ ผู้หญิงอะเต็มจอเลย แล้วตัวคูณอย่างเยอะอะอุ้ย ดอกเดียวบอกเลยแตกเลยนะ เออ โอเค สวยค่ะ มีวายด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สิบจ่าย สวยค่ะ รอ ขอ A แถวหนึ่ง ไม่ก็ J แถวสอง โอ้โห J มาแถวหนึ่งนะ จบไปแล้วกันที่ bet หกสิบ ไปที่ bet เจ็ดสิบ ต่อเลย ดูซิว่าจะปั่นเข้าฟรีได้หรือเปล่า ปั่นเข้าฟรี bet สูงนี่ได้ลุ้นนะ เออ แต่ เออ เกมปั่นเข้าไวก็ไม่ค่อยจ่ายหรอก ไพ่ พี จี อะน้อยครั้งมากมันถึงจะจ่ายเรา อุ้ย J สวยค่ะ อ๋อ คูณสี่ไปได้เท่าไหร่ ห้าร้อยสี่ อื้อหือ A ไม่มี A ไม่มี K ไม่มา Q ไม่มีอีก A ได้ โอเค มา ไหลไป ไหลไป ยาวไป ยาวไป กำไรแล้วนะ กำไรพันหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ย เออ ทรงดีมากเลยอะ J แถวสาม ไม่มา J ได้ ลุ้นอะไรวะเนี่ย ลูกกอล์ฟเหรอ อื้อหือ นึกว่าวายลงเป็น scatter นะ เห็นสีทองเนาะ ชึบชึบ K ได้ เอ่อ Q หนึ่ง ปึ๊บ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 อุ้ย scatter มาสามตัวหนูอยากได้ตัวที่สี่หายไปใส่เนาะ ลงมาเดี๋ยวนี้เจ้าเด็กดื้อ มาสองหมุนสุดท้าย เดี๋ยวไป bet แปดสิบกันต่อเลยนะ เออมา bet สูงถ้ามันไม่จ่ายนี่บอกเลยนะทุนไหลรัวๆ ทุนลดหวบหวบหวบเลย ป่ะไป bet อุ้ยอุ้ยหนูก็จะเข้าฟรีซะแล้วเชียวมันมาสามตัวตกใจหมดเลยอุ้ยหูใจจ่ายสวยมาก scatter ต้องลงแล้วล่ะช่องค่อนข้างเยอะนะข้างบนเนี่ยลงมาเลยที่รัก อุ้ย ลงแล้ว bet แปดสิบนะถ้าซื้อนี่ไม้นี่เท่าไหร่นี่ bet ร้อยมันเจ็ดพันห้าเลยนะถ้า bet แปดสิบแนทไม่แน่ใจอะ bet เจ็ดสิบมันห้าพันสองปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยลุ้นให้มันจ่ายค่ะโอ้ถ้ามีกำไรนี่ หนีเลยนะบอกเลยเลิกเลย โอ้ตอนนี้ว่าวไปสามหมุนแล้ว เห็นไหมเข้าฟรี bet สูงก็ใช่ว่ามันจะจ่ายโอเคอันนี้ได้อยู่เพราะว่ามันเปลี่ยนเนาะสามตัวเปลี่ยนไปตัวอะไรก็ได้ขอตัวแพงๆปึ๊บโอ้ยลูกกอล์ฟโอ้ยเบาจังเลยร้อยยี่ โอเคห้าหมุนสุดท้ายค่ะ โอ้โหทรงมาไม่ดีเลยอะเคแถวสาม เป้าไปอีกแล้ว โอ้ยไม้นี้ก็ไม่ได้ไม้นี้ไม่น่ารอดทุกคน ดูดิเออคิวได้อยู่ปุ๊บคูณสามเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยขอตัวแพงๆขอผู้หญิงได้หรือเปล่าโอ้โหเป็น A มานะคะคูณหกไปสองร้อยแปดสิบแปด เค จ่ายต่อเชื่อแต่มีสัญลักษณ์แค่สองอันเท่านั้นไม่เปลี่ยนนะคะ สามหมุนสุดท้ายโอ้โหจ่ายมาแปดร้อยเองจ่ายน้อยมากทุกคนค่ะ โอเคเคไม่ได้อีกแถวหน้าไม่มีอีก เอจ่ายอยู่ลุ้นอะไรวะเนี่ยเออเอาเปลี่ยนนี่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนขอเป็นตัวอะไรก็ได้แพงๆ คิวหรอโอเคคูณสิบไปสี่ร้อยแปดสิบเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยต้องเปลี่ยนเป็นแถวกลางอ่ะไม่เคก็สิบอ่ะอือคิวมาจบเลยจบเจ้าไม่เล้าหรือปาจบแล้วทุกคนโอ้โห เกลือพอดปั่นเข้าฟรีเกมนะ bet แปดสิบใจมาหนึ่งพันกว่า จ่ายน้อยสุดๆ fighting ถุงมือหมวกคิวค่ะเปลี่ยนได้สามตัวเท่านั้น A ไม่ได้ ป่ะไปกันต่อเออแต่จะกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีกำไรเลยว่าถ้าแตกไม้นี้จะเลิกเลยแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เลิกค่ะเออลองปั่นกันต่อ fighting เป็นสิบหมวกลูกกอล์ฟหรือผู้หญิงอืมเปลี่ยนเป็น <laughs> จริงๆลายมันเยอะมากเลยอะแต่มันไม่มาเลยสักตัวหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้ scatter ด้วยสามตัวเนาะน่าจะลงทีเดียวนะสี่ตัวแก้มือ ไม้เมื่อกี้ที่ไม่จ่าย คูณสามไปสี่สามสิบสองคิวจ่ายอยากได้หมวกแถวสามไม่ก็ถุงมือเป็นเจลงนะคะ ชึบชึบชึบลูกกอล์ฟเจแถวสามเคได้เจได้สวยค่ะ ปึ๊บเอ ห้าหมุนสุดท้ายสิบจ่าย เออ อุ๊ย เกมว่ารัวๆ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวแนทไป bet ร้อยเลยดีกว่าวะ ลองไปปั่น bet ร้อยกัน ปะ ไม่เอาแล้ว bet เก้าสิบ ขอ bet ร้อยเลยปะ สักห้าสิบหมุนปะ ห้าสิบหมุนดูที่จะเข้าฟรีหรือเปล่า โอเคเจสวยมากค่ะ เปลี่ยนเป็น เอ คิว หมวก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  โอ้โห สิบมาทำไมก่อน โอ้โห ไม่ลงสักตัว โอเค มีสามตัวเปลี่ยนนะ ลุ้นเป็น K ลูกกอล์ฟ J เนาะ K ลูกกอล์ฟ J โอเค J ได้ คูณสามเป็นหกสิบ หมวกจ่ายต่อคูณสามไป ร้อยห้าสิบ อุ้ย K ไม่มา รอบนี้มี K แต่ว่าไม่มีตัวเปลี่ยนถุงมือสวยค่ะ สามร้อย เสียดายไม่มีตัวคูณ J ได้ ลูกกอล์ฟสิบหมวก ปิ๊ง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  โอ้โห เป็นผู้หญิง เป็นตัวแพงเลยนะ โอ้โห เปลี่ยนแต่ว่ามันไม่มีผู้หญิงแถวหน้าสิ เออ ถ้ามีนะสวยเลย ตัวแพงมาด้วย ชึบชึบ J ได้ ลุ้น K แถวหนึ่ง ไม่มา scatter สองตัว โอ้โห ต้องการอีกตั้งสองตัว ไม่ลงนะ ผ่านไปแล้วนะคะ เกือบยี่สิบหมุนเนาะ มาปั่นกันต่อค่ะ ให้ครบห้าสิบหมุน แล้วเราลองมาซื้อกันเลย ชึบชึบชึบ K ไม่ได้แล้ว อุ้ยแต่เปลี่ยนค่ะ เค เอ สิบลูกกอล์ฟ A ได้ ขอ K แถวสอง ลูกกอล์ฟจ่าย โอเคมาต่อกันเลยนะคะ ลูกกอล์ฟ J แถวหนึ่ง ได้มาถุงมือได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย scatter ขาดตัวเดียวนะเนี่ย โอ้โห แต่ช่องค่อนข้างน้อยค่ะ bet ร้อยด้วยสองช่องถ้ามันจะลงมันก็ลงค่ะ แต่ว่าไม่ลงไง เออ ถ้าไม่ติดว่าไม่ลงนะ มันลงไปแล้วนะ <laughs> สองช่องน่ะ โอ้ยเสียดาย อุ้ยนี่ไง scatter สามตัวขนาดช่องเล็กๆยังลงเลยอะ เมื่อกี้ไม่ลงเนาะ ถ้างั้น bet ร้อยนะ โอ้โห บอกเลย ถ้ามันจ่ายนะแตกหมื่นแน่นอน ลูกกอล์ฟสวยมาก อะไรต่อโหมีวายไม่ได้ใช้นะ อีกสิบสามหมุนสุดท้าย สิบจ่ายปุ๊บ J ได้ สองเท่าหน้า โอเคได้ โอเค เปลี่ยนนะคะ เออแล้วก็เป็นสามแถวหน้า เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ใส่หมดปุ๊บ เป็น J เนาะ โอเค คูณสี่ป่ะ ได้แปดสิบคิวแถวสอง สิบหมุนสุดท้าย ซื้อ bet อะไรดีนะ เออเดี๋ยวแนทลองดูก่อนแล้วกัน ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นอะไร ขอ A ได้เปล่า A เขาอุ้ยหมวกก็เยอะ โอ้โห หมวกแถวสามไม่มีนี่หว่า ลืมดู A แถวหนึ่ง K ได้อยู่ ขอ A แถวหนึ่งเถอะ ปุ๊บ ลูกกอล์ฟยังได้อยู่ สวยค่ะ A แถวหนึ่งปุ๊บ อื้อหือ Y น่าจะมาลงเนาะแถวหนึ่งน่ะ ลงทำไมแถวสามก้อน ชึบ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 คิวจ่าย ไฟติง ผู้หญิงน่ะ มีแถวหน้าละลงมา โอ้โห เป็น J นะ คูณสาม หกสิบเหมือนเดิมป่ะจบแล้ว ซื้อค่ะ bet ร้อยมันเจ็ดพันห้า ลองซื้อ bet นะนะ bet แปดสิบมันเท่าไหร่หกพัน อ๋อ ลองซื้อไม้ bet เจ็ดสิบแล้วกัน มาห้าพันสอง ไม้ห้าพันสองหนึ่งไม้นะคะ มาสิบหมุน ลุยลองดูกัน โอ้หมุนแรกก็ว่าวไปแล้ว หมุนที่สองว่าไงจ่ายหรือเปล่า โอ้โห เจไม่มี โอเคเคได้แล้ว แต่ว่าไม่มีตัวเปลี่ยนมีสองตัวเองอะ โอ้โห ซึม อย่าบอกนะจะอุ้ยอันนี้สวย โอเค ไฟติง เป็นอะไรเอ่ย ปิ้ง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  โอเค เป็นสิบนะคะ คูณห้าใบปึบหนึ่งร้อยห้าลูกเออ ถุงก๊อฟลูกก๊อฟจ่ายต่อสองร้อยอุ้ยเคไม่มา หกหมุนสุดท้ายค่ะ ชึบชึบชึบโอ้โห จะจ่ายไหมนะ อุ้ยคิวสวยอยู่คูณห้าไป เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ให้มันเหมือนแถวหนึ่ง A K J ลูกหมวก อุ้ย A สวย เออ คูณเก้าปึ๊บหนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ้แถวนี้ต้องเหมือนอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เลย เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่จ่าย สองแถวนี้ไม่เหมือนกันเลยอะ โอเคสามหมุนค่ะ โอเคเคได้ โอ้ไม่มี มันเปลี่ยนแค่สองตัว โอ้หนูว่าขาดทุนชัวร์เลย ลูกกอล์ฟ A สวยคูณสิบสามไปเจ็ดร้อยโอ้ยอยากได้หมวก หมวกลูกกอล์ฟสิบถุงมือ อุ้ยอุ้ยอู้ลูกกอล์ฟสวยค่ะ คูณสิบเก้าไปสองพันหกสิบต่อสามจ่ายต่อ คูณสิบเก้าไป เออ มาให้ต้องให้เหมือน Q กับ J เท่านั้น ถึงจะจ่ายต่อ Q J Q J Q J โอ้ย J สวยมาก เออกำไรแล้วทุกคน โอเค Y จ่ายต่อ คูณยี่สิบสี่พันหกดอกนี้ ต้องเหมือนต้องเป็นถุงมือไม่ก็หมวกถุงมือไม่ก็หมวกถุงมือก็ไม่โอ้ยโอ้ถ้ามี Q นะบอกเลยจ่ายเต็มจอทุกคนบอกเลยจุกๆ แต่มันไม่มานี่สิ โอ้โหลุ้นทั้งหมวกทั้งอันนี้เลยเมื่อกี้นะลูกกอล์ฟอ่ะ โอเค super mega สวยมากนะคะเจ็ดพันหกหกสิบเอ็ดนะคะ กำไรแล้วกำไรแล้วกำไรแล้ว K จ่ายสวย คูณเยอะด้วย เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ปึ๊บอืมโอ้ยจ่ายหมด ขอเป็นตัวแพงอย่างเดียว จ่ายหมดปึ๊บ โอเคเป็น J ได้อยู่ คูณสามสิบสองดอกนี้เจ็ดร้อยสิบสี่โอเคหมวกจ่ายต่อค่ะ เออลุ้นอะไรไม่ได้แล้ว โอ้โหสามีวายเนาะ โอ้โห แตกมาแล้วนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะเหลือหมุนสุดท้ายเนาะ เออ มาจะได้เท่าไหร่ค่ะ ได้รางวัลเมกะมา ลุยกันต่อ ได้เลิกเลยไม้นี้นะ โอเค รางวัลรวมนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่โอ้โห นี่สาวก๊อฟทำถึงมาก เออ แต่สวยนึกว่า โอ้โห ใจเสียไปแล้วนะ ไหลว่าวตั้งแต่ดอกหมุนแรกจนเหลืออีกประมาณ สองสาม หมุนสุดท้ายอะเพิ่งมาแตกเนาะ โอเค ก็มีกำไรค่ะทุกคน ก็เลิกเลยแล้วกัน เกมนี้ก็เป็นเกมกอล์ฟนะ Super Golf Drive ของค่าย พี จี เนาะ ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ อยากเห็นเกมไหนก็ขอเข้าได้นะ จะลงมาให้ดูในช่องนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ